สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งใหม่และเก่า ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆรบกวนกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพราะผมจะมีพระดีๆมาแบ่งปันทุกวันนะครับ จะหยุดทุกวันเสาร์นะครับผมท่านใดสนใจ องค์ไหนก็แอดไลน์มาหรือโทรมาได้เลยนะครับ 0817941656 นะครับผมเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ก็จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับพี่ๆวันนี้ได้สวยๆมาฝากพี่ๆท่านผู้ชมเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมองค์แรกของวันนี้กันนะครับ องค์แรกจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจวนรุ่นสายสิญจน์ไหมนะครับนี่เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ สวยกิ๊บเลยนะครับพี่ๆนี่ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ผิวประหลอดเลยนะครับนี่เป็นรุ่นสายสิญจน์ไหมนะครับ รุ่นพิเศษ วัดหนองสุ่มจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเนี่ยท่านใดมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามเข้ามาเลยนะครับผมนี่สวยกิ๊บเลยนะครับนี่เหรียญสายสิญจน์ไหมหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับเหรียญมีดีมีประสบการณ์นะครับพี่ๆนี่สวยกิ๊บๆเลยนะครับได้มา2เหรียญนะครับพี่ๆรมดำกับกระไหลทองนะครับผมนี่ ท่านใดสนใจมีมุมมีทางกระไหลทองเก่าแห้งๆเดิมๆเต็มทั้งเหรียญเลยนะครับ นี่เหรียญสวยๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับผมเหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับผมอินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับพี่ๆสภาพสวยกิ๊บๆเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็ได้เหรียญหลวงพ่อแพรนะครับในเนื้อเงินนะครับพี่ๆหลังพัดยศนี่ที่วันนั้นผมได้เหรียญทองแดงมานะครับวันนี้มีโอกาสได้เนื้อเงินมานะครับนี่จะมีหมายเลขด้านหลังนะครับหมายเลข129นะครับ จัดสร้าง 2535 นะครับท่านใดมีมุมมีทางติดต่อสอบถามเข้ามาเลยนะครับหายากนะครับพี่ๆเป็นเนื้อเงินนะครับนี่สวยแชมป์เลยนะครับผิวเงินนี่ฟ้า ชมพูเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับรุ่นนี้แกะบล็อกแกะพิมพ์ได้สวยงามมากๆเลยนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับหายากนะครับพี่ๆปี35นะครับผม แล้ววันนี้ก็ได้เหรียญหลวงพ่อรานะครับนี่เหรียญหลวงพ่อราวัดโพสีนะครับนี่2512นะครับกระไหลทองแห้งๆเลยนะครับเลื่อมพร้อมใช้เลยนะครับนี่ด้านหลังจะเป็นเหรียญหลวงจะเป็นหลวงพ่อราวัดโพสีนะครับ2512นะครับนี่แท้ดูง่ายๆกระไหลทองแห้งๆเลยนะครับท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับผมวันนั้นผมได้มาเหรียญนึงครับมีพี่ๆสั่งกันมาหลายคนนะครับแต่วันนี้ได้มาเหรียญนึงนะครับท่านใดไวก็ได้ไปนะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางนะครับพิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่นะครับเหรียญดีปีลึกนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแบนนะครับพี่ๆหลวงพ่อแบนวัดพุน้อยจังหวัดลพบุรี รุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับ เขียนนะครับหลังจะเป็นพุทธจารย์โตนะครับเนี่ยสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับเหรียญไม่ผ่านการใช้เลยนะครับพี่ๆดูผิวชมพูม่วงวาวเดิมๆหิ่งๆเลยนะครับนี่ท่านใดรู้จักนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับผมและอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉายนะครับนี่สวยมากๆเลยหายากนะครับพี่ๆเขาว่าสร้างประมาณปี9กว่าหรือ 2,500 นิดๆเนี่ยครับนี่เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับไม่ผ่านการใช้เลยจมูกแดงนิดเดียวนะครับเหรียญเก่าของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเผื่อท่านใดรู้จักนะครับ มีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับเหรียญหลวงพ่อฉายนะครับพี่ๆนี่สวยกิ๊บๆเลยนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับนี่สวยงามมากๆเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นได้หลวงพ่อเพี้ยนมา2องค์นะครับพี่ๆนี่เป็นรุ่นกฐินนะครับนี่สวย ม่วงเลยนะครับแล้วก็เป็นสังฆจายซีนเดิมๆเลยนะครับนี่ราคาเบาๆนะครับ ท่านใดมีมุมมีทางนะครับเหรียญ 2557 แล้วก็พระสังฆจายซองเดิมนะครับนี่สวยกิ๊บเลยนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินผิวนี่ม่วงวาวเลยนะครับพี่ๆนี่ท่านใดสนใจราคาหลักร้อยต้นๆเบาๆนะครับพี่ๆแบ่งปันกันได้นะครับ แล้วก็ได้มีดหลวงพ่อเพี้ยนมาด้วยนะครับพี่ๆนี่ ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับสวยกิ๊บเลยนะครับนี่มีดหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินเป็นมีดปากกานะครับพี่ๆนี่แปะทองเดิมๆเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับมีดปากกาหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับผมจัดสร้างน้อยมากๆเลยนะครับผม ต่อไปเลยนะครับมีพี่ๆสั่งมาเยอะจริงๆนะครับนี่จะเป็นพระหลวงพ่อผาดวัดดงตาลหลวงพ่อปานปลุกเสกนะครับนี่เป็นทรงสิงห์พี่ๆดูนี่ พระหนามากๆเลยนะครับบึกๆเลยครับแท้ดูง่ายๆเลยนะครับเล่นหามาตรฐานนะครับ แต่ราคาก็พอได้อยู่นะพี่ครับผมผงเดิมๆเลยนะครับนี่ เจ้าของเดิมถักลวดโบราณเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับถักลวดเก่าๆเลยนะครับทรงสิงห์นิยมสวยๆเลยขวัญเด้งๆสิงห์เด้งๆเลยนะครับนี่พระสมบูรณ์มากๆเลยนะครับนี่หายากนะครับหลวงพ่อปานปลุกเสกจัดสร้าง247กว่านะครับพี่ๆนี่ พระหลวงพ่อปานวัดดงตาลเนี่ยก็คืออยู่ใกล้ๆบ้านผมเลยนะครับพี่ๆห่างไม่กี่กิโลนะครับประมาณ3โลนะครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับพระแท้ดูง่ายนะครับกดพิมพ์ลึกองค์นี้แชมป์เลยนะครับพี่ๆใครเร็วใครได้นะครับผมท่านใด สนใจมีมุมมีทางนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่เรืองนะครับนี่หลวงปู่เรืองอภัสโลนะครับเป็นเหรียญรุ่น3นะครับพี่ๆนี่2539นะครับสวยไม่ผ่านการใช้เลยผิวม่วงวาวเลยนะครับท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับผมจัดว่าเป็นเหรียญรุ่น3นะครับพี่ๆแล้วก็ได้รูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนมานะครับรุ่นเจริญพรนะครับพี่ๆเลื่อมพร้อมใช้เลยนะครับนี่รุ่นเจริญพร วอถอด้านหลังเลยนะครับมีหมายเลขใต้ก้นนะครับเป็นเหมือนก้นถ้วยนะครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนสวยๆเลยนะครับเนื้อนี้พบเจอน้อยนะครับหายากนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนรุ่นเจริญพรนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น สมเด็จพุทธจารย์โตเนื้อเงินนะครับออกวัดสตือนะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่ๆผมเคยได้มาเมื่อก่อนกล่อง2กล่องนะครับวันนี้มีโอกาสได้มาอีก1องค์นะครับท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็เดี๋ยวผมซูมกดให้ชัดๆหน่อยครับ มีมุมมีทางนะครับผมเนื้อเงินสวยวาวไม่ผ่านการใช้เลยนะครับก้นกุด ตัวอุนะครับมีกิ่งนะครับนี่เป็นรูปหล่อเนื้อเงินนะครับวัดสตือนะครับพิธีปลุกเสกไม่ต้องห่วงนะครับพี่ๆพิธีใหญ่นะครับพระดีพิธีใหญ่นะครับสวยพร้อมกล่องเลยนะครับพี่ๆนี่เนื้อเงินชัดเจนนะครับผม องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ภูนะครับพี่ๆนี่หลวงปู่ภูสวยแชมเปี้ยนเลยนะครับจมูกแดงนิดนึงเป็นพระจังหวัดอ่างทองนะครับวัดดอนรักปี17นะครับพี่ๆนี่พระดีพิธีใหญ่นะครับพศลึกนะครับท่านใดชอบนะครับหลักร้อยมีมุมมีทางก็แบ่งกันได้นะครับนี่แกะบล็อกแกะพิมพ์พี่ๆดูนะครับนี่มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับดูเส้นผมดูหนวดดูเส้นคอหลวงพ่อนี่โอ้โหคมชัดมากๆเลยนะครับเหรียญแท้นี่ดูง่ายเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระแก้วนะครับนี่พระแก้วสวยเลยนะครับทรงกลมนิยมนะครับ2525วัดพระ ศรีรัตนมหาศาสดารามนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับมีตาพบรมงกุฎอยู่ด้านหลังนะครับนี่พิธีใหญ่นะครับพระแก้ว3ฤดูนะครับ สวยๆผิวไม่ผ่านการใช้เลยก็ว่าได้นะครับผม ต่อไปนะครับพี่ๆจะเป็นผ้ายันนะครับผ้ายันวัดสุทัศน์นะครับนี่อาจารย์สุพจน์นะครับ เป็นพิมพ์หนุมานนะครับพี่ๆสวยสมบูรณ์มากๆเลยหายากนะครับพี่ๆแต่ว่าผมจะถ่ายยากนิดนึงนะครับพี่ๆนี่ครับนี่เป็นผ้ายันหนุมานนะครับผืนก็ใหญ่พอสมควรนะครับนี่ เจ้าคณะ3วัดสุทัศน์นะครับเทพวรารามนะครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ติดต่อมาเลยนะครับ สมบูรณ์นะครับพี่ๆไม่มีขาดไม่มีอะไรนะครับผมแต่ว่าจะซูมยากนิดนึงนะครับกล้องเขา ไอ้นั่นนะครับท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาเดี๋ยวผมส่งให้ชมได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับนี่พี่ๆเป็นเสือรุ่นแซยิด85นะครับนี่2555สวยกิ๊บเลยนะครับนี่กล่องเดิมๆเลยนะครับ ลมดำไม่ผ่านการใช้เลยนะครับนี่พี่ๆท่านใดสนใจนะครับเสือหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับลมดำแบบเมี่ยมๆทั้งองค์ทั้งตัวเลยนะครับนี่ มีหมายเลขใต้ก้นนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับ เสือแซยิดองค์ใหญ่นะครับหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อเพี้ยนท่านมีชื่อเสียงโด่งดังทางด้านเสือนะครับเพราะท่านเกิดปีเสือนะครับพี่ๆท่านเลยจัดสร้างเสือหลายประเภทนะหลายแบบนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อสนุ่นนะครับ วัดศรัทธาภิรมย์นะครับจังหวัดสิงห์บุรี 2532 นะครับเป็นรูปหล่อหายากมากๆเลยนะครับแต่หลวงพ่อสนุ่นนี่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับรูปหล่อหลวงพ่อสนุ่นพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับลมดำเมี่ยมๆเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ ยินดีแบ่งปันได้นะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ องค์สุดท้ายของวันนี้นะครับจะเป็นพระศิวลีหลวงพ่อแฉ่งนะครับพี่ๆนี่หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ ผิวหิ่งๆเดิมๆแชมป์ๆเลยนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับนี่หายากนะครับดูง่ายๆเลยนะครับเนี่ยท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะครับพระศิวลีหลวงพ่อแฉ่งนะครับผมยังไงผมขอฝากด้วยนะครับพี่ๆฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับรบกวนกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ท่าน ยังไงผมก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาหรือโทรมาสอบถามได้เหมือนเช่นเคยเลยนะครับยินดีแบ่งปันทุกท่านนะครับผม ก่อนอื่นผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับที่สนับสนุนทุกๆวันนะครับแล้วมารับชมกันทุกๆวันนะครับขอบคุณจากใจนะครับผมขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ